อนนะครับหลายคนไม่รู้ นะหลายคนเพิ่งเข้าวงการพระมาไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะครับเราเคยนึกว่าเอ๊ะพระอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็คือนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเป็นสายพระป่าหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ใหญ่จริงนะครับนะเป็นอาจารย์ใหญ่จริงเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะแต่อาจารย์ของท่านที่เป็นอาจารย์ใหญ่อีกองค์หนึ่งก็คือหลวงปู่เสาฮะ หลวงปู่เสากันตะสีโรนะถ้าจะนับแล้วเนี่ยหลวงปู่เสาคืออาจารย์ใหญ่นะครับเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกทีหนึ่งนะครับเป็นสายพระป่าเป็นสายที่นะผู้คนทั่วไปให้ความเคารพศรัทธามากทีเดียว ทำไมผมพูดถึงหลวงปู่เสาวันนี้นะน้อมรำลึกครบ81ปีมรณกาลหลวงปู่เสากันตะสีโรพระอาจารย์ใหญ่สายพระป่าหรือสายวิปัสสนากรรมฐานอดีตเจ้าวาดวัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พระครูวิเวกพุทธกิจนะหรือหลวงปู่เสากันตะสีโรเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุตนะครับ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีผู้เป็นบุรพาจารย์สายพระป่าในประเทศไทยท่านเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับหรือหลวงปู่มั่นถือกำเนิดเกิดเมื่อวันที่2พฤศจิกายนพ.ศ. 2402 ที่ตำบลหนองขอนอุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2422 นะ พรรษา 62 นะครับมรณภาพเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์พ.ศ. 2484 ที่นครจำปาสักลาวนี่ฮะนะหลวงปู่เสา นะหลวงปู่เสาองค์นี้ครับ วันนี้เรานำเอาความเป็นมงคลของหลวงปู่เสา มาพูดถึงก่อนนะครับนะความเป็นมงคลในสายวิปัสสนากรรมฐานหรือสายพระป่า สายนี้เน้นการวิเวกแล้วก็ออกธุดงค์ฮะ นะออกธุดงค์เป็นวัด การออกธุดงค์เป็นวัดคือออกธุดงค์ประจำอยู่ป่าอยู่เขาอยู่กับนะธรรมชาติ เน้นธรรมชาติแลกธรรมชาติ นะธรรมชาติแลกธรรมชาติวันเมื่อวานผมเห็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นพระ ต่างประเทศนะแถบบ้านเรานี่แหละไม่ใช่พระประเทศไทยนะ เขาปล่อยงูเหลือมนะในป่าเนี่ยนะในป่าแต่ว่าไม่ได้ปล่อยในป่านะ <laughs> ไม่ได้ปล่อยในป่านะ ก็คือวัดที่อยู่เนี่ยคือป่านะป่านะแต่ว่าไม่เดินไปปล่อยงูที่ป่าไกลๆนะปล่อยตรงนั้นแหละปล่อยตรงกุฏิท่านนั่นแหละโอ้โห นะผมยังคิดเลยงูตัวเบ้อเริ่มเทิ่มนะเขาปล่อยตรงกุฏิท่านนั่นแหละ ผมโอ้โหนี่ปล่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ นะผมเชื่อว่าความเป็นนะความเป็นความคุ้นเคยกับการอยู่ป่า นะการอยู่ป่าแต่ผมเห็นเนี่ยนะผมเห็นสัตว์ก็คือสัตว์อะนะสัตว์ก็คือสัตว์น่ะพอเทออกจากถุงปุ๊บมันก็กัดเลยนะมันก็วกมากัดเลยนะกัดนะ แต่ท่านหลบทันนะมันก็วกมากัดเลยแต่ท่านก็รู้สึกเฉยๆนะท่านเฉยๆท่านไม่ได้หนีเหนออะไรก็รู้สึกเฉยๆแล้วก็มันก็สะบัดออกไป นี่คือพระนะครับ คือท่านไม่ได้ นะถ้าเป็นพระสายพระป่าจริงๆท่านไม่กลัวนะครับสิงสาราสัตว์ต่างๆท่านไม่กลัวด้วยความไม่กลัวเนี่ย ด้วยความไม่กลัวเนี่ย เลยเหมือนกับการพีชีพอะ เหมือนกับการพีชีพที่เขาบอกว่าพระธุดงค์เนี่ยนะครับพระออกป่าเนี่ย ต้องคิดซะเลยว่า นะเสียชีวิตไปแล้วฮะ คิดอย่างนั้นเลยนะครับคือพีชีพอะ ถ้าเดินเข้าป่าแล้วก็พีชีพเพราะว่าไม่ได้กลัวอะไรแล้ว สิงสาราสัตว์อะไรไม่ได้กลัวแล้วพูดผีปีศาจอะไรไม่ได้กลัวแล้วนะ คือไปนะไปแบบตั้งใจเลย นะก็จะเห็นนะ ใจเห็นพระเราเนี่ยพอออกธุดงค์ออกอะไรแล้วเนี่ยก็ นะคือสรุปนะสรุปแล้วก็คือวิเวก นะไปอย่างนั้นเลย นะวันนี้ผมเอาความเป็นมงคลของหลวงปู่เสามาพูดถึงนะครับนะสวัสดีครับอาจารย์คุณบุญ นะปาลิ้นหมาแต่ในประเทศในประวัติหลวงปู่มั่นน่าจะสำเร็จอรหันต์ก่อนหลวงปู่เสานะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะนะแล้วแต่ความเชื่อนะครับนะพระดวงพระสาย นะพระสายอุดสายเหนียวมีกี่รูปปัจจุบันนะครับนะหวานเจี๊ยบสวัสดีครับพรเทพเป็นเราก็วิ่งอย่างเดียวฮะ <laughs> ใช่ <laughs> ผมเนี่ยผมเกิดปีมะโรงนะผมเกิดปีมะโรงงูใหญ่แต่ผมเห็นงูไม่ได้ เชื่อไหม ผมเห็นงูไม่ได้แปลกประหลาดจริงๆนะแล้วกลัวด้วยนะ กลัวด้วยนะเห็นแล้วรู้สึกมันแหยงแยงยังไงไม่รู้แล้วก็กลัวด้วยนะทั้งที่เราเกิดปีงูนะ ผมเกิดปีมะโรงงูใหญ่นะแต่แหยงงูแปลกเหมือนกันนะนายเห็นไม่ได้ดูเขาไปนะพระท่านเอางูไปปล่อยแล้วไปปล่อยอ่ะปล่อยลานวัดท่านนะผมก็ยังงงนะไม่รู้ว่าพระที่ไหนนะมีคลิปออกมานะมีคลิปออกมาเอางูตัวใหญ่ๆไปปล่อยที่ลานวัดอ่ะโอ้โห นะแทนนะแต่วัดท่านเป็นป่านะพอไปดูแล้วก็ป่าทั้งนั้นแหละแต่ทำไมท่านไม่เดินออกไปแล้วก็ไปปล่อยที่ป่าปล่อยทำไมที่ลานวัดผมก็ยังงงอยู่อ่ะ แฟนผมเกิดปีงูเล็กก็เจองูไม่ได้เหมือนกันครับ จะเป็นอย่างนั้นเหรองูกลัวงูใช่ไหมใช่ครับผมมาเสงนะพรเทพนะกลัวไหมกลัวงูไหมมันแปลกนะ แปลก นะงูกลัวงูอ่ะนะเกิดปีงูแต่ว่ากลัวงูอ่ะมีความรู้สึกว่ามันแหยงแยงยังไงไม่รู้กูนะเจอไม่ได้นะบางคนนี่โอ้โหนะเจองูรีบไปคว้าเลยนะบางคนเป็นผู้หญิงด้วยนะเจองูนี่รีบไปคว้าเลยนะ <laughs> ไม่รู้เขาเกิดปีอะไร นะไม่รู้ว่าเกิดปีอะไรนะครับอ่ะนะหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นเนี่ยถ้าดูรูปร่างลักษณะนะผมบอกว่าหลวงปู่เสาเนี่ยน่าจะหุ่นนะน่าจะรูปร่างท่านน่าจะใหญ่กว่าหลวงปู่มั่นนะหลวงปู่มั่นนี่ผมไปดูเครื่องอัฐบริขารของท่านแล้วนะครับนะที่เขาเก็บไว้เนี่ยนะฮะ นะรองเท้าแตะของท่านนะรองเท้าของท่านนะเล็กนิดเดียวเอง นะเล็กนิดเดียวเองแสดงว่าตัวท่านไม่ใหญ่ นะหลวงปู่มั่นนะฮะตัวท่านจะไม่ใหญ่แต่หลวงปู่เสานี่ดูแล้วเนี่ยนะครับดูแล้วน่าจะใหญ่นะครับ นะน่าจะใหญ่เพราะว่าดูจากสรีระของท่านเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ นะดูจากสรีระของท่านเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ตัวใหญ่นะครับนะหลวงปู่เสากันตสีโลนั้นเนี่ยพื้นที่นะพื้นที่ที่ผมบอกนะพื้นที่ของอุบลเนี่ย อุบลนี่เป็นพื้นที่ที่พระสายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่เยอะมาก นะเยอะมากแล้วเก่งๆก็อยู่ในสายเนี่ยนะอยู่ในสายนี้แล้วก็บารมีนะบารมีสูงทีเดียว นะบารมีสูงทีเดียว นะครับ